โอ้ย ทำงานเหนื่อย โอ้ย นอนพักก่อนแล้วกัน โอ้ย
โอ้ยฝันแล้ววะ
มาได้ยังวันนี้
สวัสดีพี่น้องประชาชนวันนี้ก็อยู่กับผมหมีจรรีวิวนะฮะ <laughs> วันนี้เรามีของมารีวิวคือมาม่า Ghost Pepper ที่เหลืออ่านไม่ออกนะ ทืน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  ทืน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 เห็นเขาบอกว่ามันเผ็ดมากนะ <laughs> วันนี้ก็เลยจะมาลองกินกันดูอันนี้เรามีอันนึงต้มไว้แล้ว นะแต่ยังไม่รู้ว่าสุกยังเดี๋ยวดูกัน เส้นสีสันสวยงามสีดำอาจจะลองชิมเส้นเปล่าๆกัน เส้นรสชาติคล้ายๆมาม่า เดี๋ยว ต่อไปจะฉีก ไอ้น้ำซอสมันก่อน ฉีกน้ำซอสเลย นี่ โอ้ยกลิ่นหอมนะแต่รสชาติอาจจะเหี้ยก็ได้ เคยได้ยินคำว่ารสกลิ่นเหี้ยรสชาติได้ แต่อันนี้กลิ่นได้รสชาติเหี้ยก็มีนะ ก็ปรุงรสเป็นที่เรียบร้อยขอติเรื่องนึง ส้อม แทนที่มึงจะทำเป็นส้อมที่หักขึ้นธรรมดามึงเสือกทำเป็นส้อมที่ หันข้างพอคนปุ๊บแม่งหลุด ไอ้เหี้ยเดี๋ยวสีสันกับกล่องสวยงามกิน
แดกสักทีเลยเฮีย
เอาเรื่องกินเอาเรื่อง เดี๋ยวลองชิมดูเลย
อืมคำเล็กไป
เฮ้ยเอาก่อนชิม
เฮ้ย
คำแค่นี้ยังไม่เผ็ดเผ็ดแล้วนะ
อะไรวะยังไม่เผ็ดแล้วนะ
เผ็ดแล้วนะ
เดี๋ยวป้อน
กำลังจะบอ
สวัสดีครับ สวัสดีพวกมึงไอ้สัส
กว่ามันไม่เผ็ดเท่าไหร่แต่มันเริ่มเผ็ดแล้วนะเดี๋ยว
เฮ้ย ทำไมไป
เหงื่อมา <laughs> เร็วมาก
เลยไป รีบกิน ชิมดิ นี่มึงดู
เอาสิ เอาสิ เก่งนักเก่งหนา มึงจะอยู่อย่างเงี้ย กูบอกมึงแล้ว
ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ
เชื่อกูหรือยัง กูบอกแล้วแค่คำเล็กมันก็ไม่เผ็ดอะไรมากก็เผ็ดนี่ มันทำให้น้ำลายเราแตก
อืมอร่อยดีนะ
ใช่อร่อยอยู่แต่ว่า
อร่อยอร่อยไอ้เหี้ย
เกาหัวกันแล้วอย่าเกาหัวกันแล้ว
เรียบแดกแล้วนี่มันหมด
ทำเป็นเก่งไอ้สัตว์ไปไงล่ะมึงเหมือนการ์ตูนเลยเหี้ยออกมาเก่งเก่งเก่งไม่เอกจิกตายเลย
แดกก็ทีเลยไอ้สัตว์
เฮ้ย เผ็ดดิ โอ้ย กูบอกเลยทำมาม่าที่หวานที่สุด
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
จริง
เอ้ย acting ไอ้เหี้ยไม่เผ็ดหรอก อย่า
acting ไม่ได้เผ็ดจริงมันไม่เผ็ด ถ้าเผ็ดกูจะกินจนหมดเหรอ กูบอกแล้วทำเป็นเก่ง
ลงมาดิ
กูบอกมึงแล้ว
ไม่เผ็ดหรอ
ลอง
น้ำมา ไม่มีแต่น้ำอุ่นด้วยนะ
น่าจะเยี่ยมหมดแล้ว ยังไม่ได้กิน
เฮ้ยรีบดีๆเหี้ย
ไปจากบ้านกู
น้องๆหนูๆนะครับ ซื้อไปอะ ระวังนะครับควรมีผู้ปกครองอยู่ด้วย แม่งโคตรเผ็ดเลย
ซื้อมา2 อัน รีวิวอันเดียวแล้วกัน
เฮ้ยหาย
โอ้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มึงถามขนาดนั้นใช่ไหม เปิดน้ำซุปเดี๋ยวกูเทมึงกินอีกรอบนึง
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาถ้างั้นก็ รีวิวขนาดนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่ว่ามันเป็นยังไงมันก็เผ็ดจริงๆแหละเผ็ดอย่างที่เขา acting กันนะ เดี๋ยวขอลาไปก่อนคลิปนี้สั้นๆไม่เป็นไรสั้นๆเลยสั้นๆเพราะกูเผ็ดมากๆ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องหมีจอนด้วยนะครับ จบ
Acting จัดจัด
จะไอ้ติ้งทำแบบนี้เหรอ พร้อมหรือยังล่ะมึงอะ มาเดี๋ยวกูตายมึงมานั่ง
ไอ้สัตว์ไปไอ้เจเดินไปซื้อน้ำรถให้มันแดกหน้าบ้านไอ้เหี้ย
ไม่ไหวแล้ว จบเถอะจบเถอะขอร้อง
เสียปากเลยไอ้สัตว์
โอ้ย acting กันเยอะจริง
แสบเหมือนกันนะ ไม่ใช่ acting ส่งติงอะไร
ๆมาม่าเกาหลีคูณสองยังกินแล้ว
อันนี้มันอะไรอ่ะ
Ghost Pepper
ไม่ประเทศอะไร
ของมาเลเซีย
มาเลเซียด้วย มันก็แสบๆปากแล้วก็ตอนแรกที่กินไปคำเล็กๆกำลังจะบอกว่า มันก็ไม่เผ็ดมาก พอติดเพดานปากปุ๊บมาแล้ว
มาไว
มันมาไวกว่าของเกาหลีไงแต่ซอสอร่อยมันอร่อย เดี๋ยวว่ามันเผ็ด มันจะทำเผ็ดไปทำพ่อมึงเหรอ
เอาไว้ลองลูกลองหลาน <laughs> อยากกินมาม่าพี่
เอา
อย่าหาทำเด้อ
อย่าทำนะสำหรับลูกๆหลานๆถ้าเกิดนี่ หิวจริงๆสำหรับการหิวจริงๆหรืออะไรจริงๆก็ไม่ควรจะแดกนะซื้อมาม่าธรรมดามาแดก
มันก็ไม่ควรจะแดกอยู่ดี
โอเค เอาละเอาละเอาละ จบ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 